หนูน้อยลุกขึ้นยืนโดยที่เท้าอ้วนๆเหยียบอยู่บนตักของเขาเธอโอบกอดใบหน้าของเขาเอาไว้และพูดว่าคุณพ่อคะคุณพ่อจะเป็นพ่อของหนูตลอดไปนะคะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ท่าทางของฉินเลี่ยก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยดูเหมือนว่าจะเดาบางอย่างออกเขาจึงหรี่ตาลงและมองไปที่โจโจ โจโจลังเลอยู่ครู่หนึ่งหนูน้อยลอบสังเกตท่าทางของเขาก่อนจะพูดอย่างระมัดระวังว่าคุณพ่อคะหนูขอเรียกคุณลุงปากไม่ดีว่าพ่อนะคะ หลังจากที่พูดจบเธอก็มองไปที่เขาอย่างกระวนกระวายราวกับว่ากลัวเขาจะโกรธ เธอรู้ว่าพ่อของเธอก็เป็นคนที่น้อยใจมากเช่นกัน เธอมีพ่อสองคนที่เอาใจยากมากกว่าใครๆและยังเกลี้ยกล่อมยากมากๆอีกด้วย ถ้าเธอยอมรับคุณลุงปากไม่ดีเป็นคุณพ่อคุณพ่อของเธอจะโกรธหรือเปล่านะ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฉินเลี่ยมองเธอด้วยรอยยิ้มก่อนจะพูดอย่างนุ่มนวลว่าอืมพ่อรู้แล้วล่ะ คุณพ่อไม่โกรธหนูหรือคะโจโจเอียงศีรษะน้อยๆมองเขาอย่างสงสัย ฉินเลี่ยส่ายศีรษะเขากอดนุ้ยเอาไว้ที่ตักก่อนจะพูดกับเธออย่างอ่อนโยนว่าโจโจเขาคือพ่อแท้ๆของหนูเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดและเหตุผลที่เขาต้องเสียหนูไปนั้นก็เพราะเขาถูกกลั่นแกล้งจากคนไม่ดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าเขาจะตามหาหนูจนเจออีกอย่างเขาก็ดีกับหนูมากๆด้วยการที่หนูยอมรับเขานั้นก็เป็นสิ่งที่สมควรทำอยู่แล้ว เขายังพูดออกไปตรงๆอีกว่าการที่พ่อจะน้อยใจบ้างนั้นก็เป็นเรื่องปกติในทางกลับกันพ่อเองก็ดีใจด้วยเช่นกันนะเพราะต่อจากนี้ไปก็จะมีคนที่รักโจโจเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้ว เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนั้นโจโจก็เข้าไปสวมกอดเขาอีกครั้งคุณพ่อใจดีกับหนูมากๆเลยค่ะ ฉินเลี่ยลูบหลังของหนูน้อยเบาๆเอาล่ะใช้เวลาที่เหลืออยู่กับพวกเขาให้นานที่สุดเถอะไม่ต้องห่วงพ่อไม่เป็นอะไรหรอกหนูเป็นของขวัญของพ่อเสมอนะ ใช่แล้วใช่แล้วหนูเป็นของขวัญของคุณพ่อโจโจพยักหน้าซ้ำๆเมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้โกรธจริงๆเธอก็รู้สึกโล่งใจ สีหน้าของเธอจึงดูผ่อนคลายลงไม่น้อยถ้าอย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ อืมฉินเลี่ยปล่อยมือจากเธอก่อนจะมองหนูน้อยวิ่งออกไปพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ขอเพียงแค่ในใจของโจโจมีเขาอยู่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ในตอนที่โจโจมาถึงคฤหาสน์ของเย่หลิงเฟิงซึ่งพวกเขากำลังนั่งจิบชากันอยู่ที่โซฟาพอดี โจโจก็เอามือไพล่หลังพลางยืดอกและเดินเข้าไปข้างในอย่างเย่อหยิ่ง เมื่อทุกคนเห็นเธอเดินเข้ามาและดูท่าทางของเธอแล้วพวกเขาก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย นี่เธอซ่อนอะไรไว้อีกล่ะเนี่ย ขณะที่กำลังคิดอยู่โจโจก็เข้าไปตรงหน้าของเย่หลิงเฟิงและยื่นบางอย่างให้กับเขาคุณพ่อปากไม่ดีนี่คืออั่งเปาของคุณพ่อค่ะ หลังจากที่พูดจบเธอก็ยื่นให้กับฉีเยี่ยนและฉีโม่อีกคนละหนึ่งซอง จากนั้นเธอก็วาดรูปวงกลมบนพื้นก่อนจะส่งอั่งเปาไปให้อั้นหย่าอีกหนึ่งซอง แน่นอนสิ่งที่หนูน้อยเผาส่งไปให้กับเธอนั้นเป็นเงินกระดาษ ซึ่งมันหนาเป็นปึก ท่าทางของหนูน้อยดูจริงใจเป็นอย่างมาก ฉีเยี่ยนที่จะประหลาดใจไม่ได้ไม่น่าเชื่อเลยว่าปีเสียน้อยอย่างเธอยอมควักเงินออกมาด้วยอย่างนั้นหรือ เขาจึงถามอย่างสงสัยว่าโจโจอั่งเปานี่คืออะไรอย่างนั้นหรือ ชดเชยอั่งเปาสำหรับปีใหม่ที่ผ่านมายังไงล่ะคะ โจโจพูดด้วยท่าทางที่จริงจัง หากรับอั่งเปาของหนูไปแล้วทุกคนก็จะแก่ช้าลงค่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉีเยี่ยนก็รับรู้ได้ถึงความไม่ปกติบางอย่างเขาจึงถามต่อ หนูให้อั่งเปากับพวกเราอย่างนั้นหรือ ถูกต้องอาจารย์ของหนูเคยบอกเอาไว้ว่าเด็กๆจะต้องให้อั่งเปาแก่ผู้ใหญ่ในวันตรุษจีนนะคะ ฉีเยี่ยน กลับกันแล้วหรือเปล่า เขามีชีวิตอยู่มายี่สิบกว่าปีทำไมเขาถึงได้ยินแค่ว่าผู้ใหญ่ต้องให้อั่งเปาแก่พวกเด็กๆล่ะ นี่เธอไปเอาเรื่องเหลวไหลแบบนี้มาจากที่ไหนกัน ฉีโม่เองก็ขมวดคิ้วเช่นกัน อาจารย์ของโจโจคนนี้เชื่อถือไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า